คันนี้เป็นรถสร้างชื่อของ ECU
ไม่พบสมองค่ะ
เฮ้ย
Very good. See you. Goodbye.
สวัสดีครับผมบังกล้า racewear ครับ วันนี้ผมพามาเที่ยว ECU Shop นะฮะสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้เป็นวันที่ 14 มกราคมถ้าใครยังไม่ดูคลิปไลฟ์สดนะฮะลองย้อนกลับไปดูเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเห็นบังกล้ามาต้องเบิ้ลใส่เลยเหรอนึกออกไหมฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะเข้ามาคุยกับเขาเรื่องทำเสื้อนะครับไปผมพาไปฮะ แต่อันดับแรกนะครับเราต้องเข้าตู้นี้ก่อน นี่เอาอะไรวะ แล้วอะไรเอาอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก นี่ทุกคนนะครับเข้าตู้อ้าวนี่ภาษาไทยกรุณาเข้าห้องฆ่าเชื้อก่อนเข้ารับบริการ นี่ เอาไอ้สัตว์เข้ามาดิ เหลืออะไรอ่ะ นี่มึงดู เหยียบแป้นด้านล่างเพื่อให้เครื่องทำงาน อ๋อนี่เฮ้ยละอองละออง ไอ้น้ำเหี้ยเหรอวะ น้ำฆ่าเชื้อน้ำฆ่าเชื้อเขาบอกน้ำฆ่าเชื้อ
กลิ่นเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ กินแบบ กินเหมือนข้าวเกรียบอ่ะ ข้าวเกรียบปูอ่ะ ไอ้สัตว์บอกว่าคนเนี่ยหัวเราะยิ้มกันใหญ่ไอ้สัตว์รู้เลยข้าวเกรียบข้าวเกรียบปูกินอะไรรู้เลยนี่เข้ามาต่อ เฮ้ยแต่รถแข่งแม่งโคตรเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยกูนาเข้าห้องฆ่าเชื้อก่อนแล้วมึงไม่เข้าห้องฆ่าเชื้อกันนะไอ้สัตว์เข้าไปดิ มึงเข้าไปก่อนมาเดี๋ยวกูถือกล้องให้มาเอาเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนพวกมึงเข้าไปก่อนเลยอย่าปล่อยให้ dead air อย่าปล่อยให้ dead air อย่าปล่อยให้ dead air สัตว์พวกมึงพูดด้วยไอ้เหี้ย ไป เข้าไปเลยเข้าไปเลยพวกมึงอ่ะ เข้าไปสองคนเลยดิไอ้สัตว์เออ เหยียบดิเหยียบ ไหนวะ มันไอมีป่ะ มองเห็นไอป่ะ อ๋อเห็นป่ะเห็นป่ะวะ เห็นไหมเนี่ยไอ้สัตว์ไม่พูดอ่ะ
เห็น
ไอ้ห่าไม่พูดกันด้วยนะเออ ปะ ดูต่อดูต่อดูต่อ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าร่มแล้วสัตว์แม่งไหวแล้วแม่งร้อนแล้วเนี่ย นี่โอ้โหหันดู ต้องบอกก่อนว่า อยากให้เพื่อนๆมันตอนไลฟ์สดว่ะนะ เดี๋ยวเอาช่วงไลฟ์สดเข้าไปใส่ให้นิดนึงฟังไอ้สัตว์
โอ้ย
อุ้ยแม่งแรงว่ะเหี้ย
คนถึง
แรงแบบไม่มีควันเลยหันไปดูข้างหลัง ไม่มีควันเลยนะไอการเปิดฝาโปรงในรถดิ เฮ้ยเปิดได้เว้ยเปิดได้เว้ยเปิดได้เว้ย นี่ เทอร์โบอยู่ล่างเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย อย่างนี้เรียกว่าอะไรวะ อินเตอร์ไอ้น้ำเหรอ เฮ้ยอินเตอร์อยู่ไหนวะ นี่เทอร์โบ อยู่นี่ เข้าอินเตอร์เลยอ๋ออินเตอร์น้ำอินเตอร์น้ำอินเตอร์น้ำ เฮ้ยโอ้โหเทอร์โบไม่โคตรโหดเลยวะ โหดมากโหดมาก เขาบอกว่าในคลิปไลฟ์สดอะเขาบอกว่าคนดูบอกว่าคันนี้เป็นรถสร้างชื่อของ ECU แต่จริงผมไม่ทราบนะเขาบอกเดี๋ยวพูดผิดไป โดนด่า นึกออกไหม
เดี๋ยวพอเลี้ยวไปเกี่ยวเลี้ยวไป เก็บไปทัน
แต่ตอนนี้เราไปคุยงานก่อนครับเพราะว่า เขานัดไว้ตั้งแต่บ่าย 3อันนี้4 โมงฮะ
ตามสไตล์บังก้า
นี่เราก็เดินมาตรงนี้ก่อน เดินมาตรงนี้ก่อนอันดับแรก เอาเขาใช้หน้าผากหรือมือ
อ่าว่าเอาหัวเอาหัว
ส่วนมาก เอาความรู้
หัว
หัวส้นตีนนี่ไม่กูไม่ไอ้ไม่กูไม่นี่มีเซ็นเซอร์ด้วยสัตว์ เหี้ย 2.8
ลองใช้หัวดูดิบางมันจะมีอีกเสียงหนึ่งเลย
เอิร์ธกูเลี้ยงหนังสือเสียงอะไร
เอาจริงเอาลองดูอ่ะ
ไม่พบสมองค่ะ
เฮ้ย
สมองค่ะ
หัวแม่งโอ้โหไอสัตว์ แหมพอสมองไอสัตว์แหมเล่นมุกแต่มันคนละอุณหภูมินะเว้ยมึงดู อุณหภูมิร่างกายปกติ
อ่า
36.6แต่ดูหัวนะ เดี๋ยวดูหัวก่อนดูหัว กูรู้แล้วไอสัตว์แป๊บนึงดิไอ้เหี้ยไม่พูดรัวเลย ยังไม่ทันเข้าเลยไอสัตว์
หัว 37
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูแป๊บนึง เอาไอ้
เฮ้ยหัวร้อนนี่
อุณหภูมิร่างกายไม่ปกติ
ใช่เหรอ
เฮ้ยหัวร้อนเพราะอะไร
เอาแล้ว
เฮ้ยเราตากแดดเราตากแดดเอาแล้วเหี้ยเราตากแดด ต่อ มา นี่เพิ่มสมรรถนะให้รถที่คุณรักพร้อมความประหยัดน้ำมันไร้ควันดำถ้าใครไม่รู้ว่าควันดำเป็นยังไง ลองดูไลฟ์สดครับ
ไร้ควันดำเป็นยังไง
ไร้ควันดำเป็นยังไง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
โอ้ยอุ้ย
สมรู้ตามอยู่หลังด้วยเมื่อกี้แต่ไม่ได้แฟสใส่เขานะเพราะเราถ่ายรายการอยู่แล้วเผื่อเขามาดูย้อนหลังแล้วด่าไอ้บางซัดใส่กูทำเหี้ยอะไรเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้เราไปไลฟ์ไปแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า
อุ้ย
แบบที่พี่เบียร์ ECU เนี่ยเขาเขียนเนี่ยเป็นแบบไหนใช่ไหมเพราะว่าผมก็บอกอยากจะบอกเลยล่ะอยากจะบอกในนี้นะครับว่า ถ้าคุณเดี๋ยวทุกนี้เขาเรียกว่าอะไร graphic designer เยอะ artist เยอะคุณมีแบบมาก็ได้แล้วมาให้เราทำเสื้อกับเราสกรีนที่เราก็ได้นึกออกไหมฮะไม่จำเป็นต้องออกแบบที่ racewear นะครับ มาพี่ต่อเลยนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้คนดูว่า ให้คนดูว่าพี่เบียร์เขา ทำยังไง นะพี่ อันนี้คือแบบแรกใช่ไหมพี่แต่ผมบอกก่อนพี่ข้างหลังจะยาวขนาดนี้ไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าถามว่ายาวได้ไหมทำยาวได้แต่ต้องสกรีนเป็นชิ้นพี่แล้วค่อยมาเย็บ
อ๋อ
พี่พอได้ออกใช่ไหม
ครับพี่
ครับอันนี้พี่ก็ต้องค่อยตกลงกันอีกทีแล้วกันนะแล้วข้างหน้าพี่ข้างหน้า
ข้างหน้านี้เดี๋ยวผมส่งไปทำreflective effect เพิ่มอะครับ
อ๋อก็ต้องบอกก่อนว่าก็คือว่าข้างหน้าเป็น reflective
ใช่ครับ
คือซึ่งถามว่า racewear ทำไหมไม่ได้ทำครับถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่มันเสียเวลาเรื่อง <laughs> คือขั้นตอนการทำเสื้อของ ECU ก็คือยากขึ้นก็คือส่ง ตัดเย็บที่ผมสกรีนที่ผมนะครับแล้วก็ต้องส่งกลับให้ ECU ECU ก็จะมาทำที่บอกข้างในอีกอันหนึ่งอีก โอเคเขาที่ใส่ใจรายละเอียดนะเดี๋ยวผมให้ดูขั้นตอนการทำด้วยที่ร้านผมว่าทำยังไง
ใช่ครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่ ECUSHOP สำนักงานใหญ่ เอาเสื้อมาส่งนะครับ อ้าวการช่วยยกดิสัตว์ โอ้ เอายกมึงยกนี่กัน ยกนี่นะเดี๋ยวพี่ถือดิ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ลูกพี่ถือแบกกล่องไอ้สัตว์เดี๋ยวยกเดี๋ยวยกมันก็ได้ทีมา นี่เดี๋ยวก่อน นี่มาด้วยนะครับ อุ้ยอัลลอฮ์ไอ้โดนรถดีอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรขัดสีออกไอ้สัตว์ เอาการไม่ปิดฝาท้ายอะ อะไรมึงวะ ปิดฝาท้ายดิไปดิไม่เป็นไรนั้นน่ะไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร เฮ้ยทำไมบ้า นี่วันนี้ผมเอารูปมาด้วยครับ เอารูปมาคืออะไรป่ะเอาไมค์เข้าโม สวัสดีครับสวัสดีครับมาเสื้อมาส่งพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวกำยกวางนู่นก่อนนะ วางนู่นก่อน
ข้างหลัง
ฮะ วางไหนวางไหนพี่วางไหนดี วางนี่กันวางนี่วางหน้าก่อนวางหน้าแหละวางหน้าก่อน
นี่ก็ได้ครับ
วางหน้าก่อน แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวพี่เบียร์ขออนุญาตติดไมค์พี่อันนี้มึงไปหาที่ถ่ายรูปก่อน <laughs> แล้วติดไมค์พี่ เราไปเปิดกล่องดูเสื้อดีกว่าพี่ว่าโอเคไหม
ได้พี่
พี่ให้อันนี้ ให้คนดูนะครับให้ ดูเลยดีกว่า นี่ ดูหน้าข้างหน้าไอ้ข้างหน้ามองเห็นปะ มันจะเป็นแบบ วิบวับวิบวับอะ ต้องปิดไฟป่ะพี่หรือต้องทำยังไง
ต้องเอาไฟฉายส่องครับพี่
เอาต้องไฟฉายส่อง
ใช่
เอาไฟฉายโทรศัพท์ได้ปะ
ได้พี่ได้โทรศัพท์ได้
เดี๋ยวดูว่ามันจะแบบเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหน ปิดไฟไหมพี่ปิดไฟหน่อยไหม
เดี๋ยวผมจับให้
อ่ะ เห็นปะเห็นปะ
เห็นแล้วครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วครับ
ดูนี่ดูนี่
มีความเหลื่อม
ดูนี่นี่ดูหลัง เห็นปะก็เหมือนเป๊ะกับที่พี่เขาออกแบบถูกไหม นี่ดูหน้าดูหน้า เห็นไหม
อ๋อเป็นเฟก ใช่ครับมันจะสะท้อนนิดนึง
ตัวนี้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 ก็สวย ให้ดูข้างหลังก่อนอีกทีนึงไม่หรอมันเป็นดำขาว
ใช่พี่ใช่
แต่ข้างหน้าไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อัน
อ๋ออันนี้ชัดเลย
นี้สวยอันนี้สวย
อ๋อเป็นแบบ feel แบบไทเทเนียม
ใช่ครับ
เออไทเทเนียมเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
อ้าว
กูไม่รู้เลยเนี่ย เออมันคือไทเทเนียมว่ะ
นักเลงรถซิ่งนักเลงรถซิ่งอ่ะ
โอเคครับใครชอบเสื้อ3ลายนี้นะครับก็เข้าไปติดตามที่เพจ ECU Shop นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่พี่ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
390เลย
390 บาทเอง
ใช่ครับ
โอเครวมส่งยังพี่
ไม่รวมไม่รวมใช่ครับ
ไม่รวมส่งโอเคครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่เพจ ECU นะครับ
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record, for the record.